สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สวยงามอีกที่หนึ่งของเมืองทับสะแกนะครับ นี่ด้านหน้าผมเลยนะครับนี่มีเจ้าแม่กวนอิมด้วย บูชาอ่าบูชาดอกไม้ธูปเทียนทางนี้นะครับ นี่ครับเขามีชื่อว่าวัดอ่างทองนะครับ อยู่ที่ทับสะแกนะครับ ดู มีช้าง เชือกใหญ่มากอ่ะใหญ่ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ก็จะมีเจดีย์ ที่ใหญ่ มากๆอยู่ด้านหน้าผมเนี่ยนะครับ นี่ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ชมความสวยงามรอบๆเลยนะฮะ อันนี้พ่อทองก้อนนะครับ อันนั้นแม่ทองคำนะครับ ช้าง ตัวใหญ่มากนะฮะ ใหญ่จริงๆนะครับ ก็ด้านบนก็จะเป็นเจดีย์ พระธาตุนะครับ น่าจะเป็นพระธาตุสีทอง เหลืองอลามเลยนะครับ มีพญานาค นี่ฮะสวยงามมากเลยโอ้ยพญานาคสวยจริงๆครับ เอฟ ซี นะฮะ นี่เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ชมบรรยากาศรอบๆวัดนะครับ นี่ จะเป็น บัวนะครับเนี่ย เป็นงานทำด้วยปูนแล้วก็จะทำเป็นรูปดอกใบบัวนะครับ ดอกบัวนี่ฮะ นี่ก็หัวพญาครุฑแต่ยังไม่เสร็จนะครับ เนี่ยเป็นเหมือนเป็นถ้ำเข้าไปเลยอ๋อ เป็นถ้ำเข้าไปของอย่างชั้นล่างอ๋อไม่ใช่พญาครุฑพญาอ่าเป็นหัวของ หนุมานนะครับเนี่ยนะฮะส่วนด้านนี้ก็เป็น พญานาคสามเสียนสองตนนะครับยังไม่เสร็จนะครับนะฮะยังไม่เสร็จนะ ก็จะมีหัวสวยงามมาก เอฟ ซี ครับดู นะฮะ อยู่ที่ทับแกเลยก็ขับรถผ่านก็จอด ถ่ายให้ เอฟ ซี ชมความสวยงามของที่นี่ครับส่วนด้านนู้นก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมกำลังสร้างอยู่แล้วเห็นไหมนะฮะ นี่ด้านนี้จะมีพระนอนด้วย พระนอนองค์ใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีพระพุทธรูป เหมือนเป็นพระธุดงค์นะครับเนี่ยนะฮะ เอฟ ซี นะครับ ด้านหน้าผมก็จะเป็นโบสถ์นะครับสวยงามมากเลยครับน่าจะเป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งของ บางสะพานนะครับ เอฟ ซี นี่นะฮะ สวยงามมากเลยก็เป็นวัดที่ยัง ต้องใช้งบประมาณอีกนะครับเพราะการสร้างเนี่ยดูแล้วจะใช้งบประมาณมหาศาลเลย นะฮะเดี๋ยวพา เอฟ ซี มาก็พามาให้ถึงด้านในจะเป็น ศาลาวิหาร ของพระเกจิต่างๆด้านในนะครับ ส่วนหน้านี้ก็เป็นพี่ไข่ นะคาถาบูชาไอ้ไข่นะครับนี่ก็มีรอย คนมา สักการะบูชานะครับนำของมาถวาย พี่ไข่นะครับ ส่วนด้านในนี้น่าจะเป็นกุฏินะฮะ เป็น บ้านทรงเก่าเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับผมก็พยายาม หาที่สวยงามให้ เอฟ ซี นะครับเนี่ยวัดนี้สวยงามมากอีกวัดหนึ่งนะครับที่วัดอ่างทองอยู่ อำเภอ ทับสะแกนะครับ นะฮะฝาก เอฟ ซี ติดตามด้วยนะครับ แล้วผมจะหาสิ่ง ดีๆมาให้ เอฟ ซี นะครับหลวงปู่เขียว ธรรมสโลปะครับนี่ นะฮะ เชิญเข้าไปดูด้านในกันได้นะครับ เราก็มาไหว้สักการะแวะแวะไหว้สักการะบูชาก่อนลงใต้ได้นะครับนี่นะฮะ เอฟ ซี นะครับ นะฮะ ครับสุดท้ายนี้แล้วผมขอเดินทางต่อนะครับเดี๋ยวจะไปวัดทางสายต่อนะครับ เอฟ ซี นะครับฝากติดตามผมด้วยครับ สวัสดีครับ